สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับสวัสดียามเช้า วันนี้มายามหนูเหมือนเดิมครับหมายกันเนี่ยครับป่ารกๆข้างป่ามันครับเขาขุดมันไปแล้วอันนี้ อันนี้ป่ามันรกๆครับ วันนี้ อากาศเย็นครับโอ้โหน้ำค้าง น้ำค้างน้ำหมอกแรงมากครับขาวแต่เช้าเลย เมื่อวานฝนตกครับ อากาศก็ชื้นๆแฉะๆหน่อยไม่รู้ว่าหนูจะเข้าดีหรือเปล่าครับ ไปครับไปรับชมกัน มานมันมานครับ อันแรกนะครับอืออันแรกวุดแล้วครับดูขี้เป็นกองเลยครับ โอ้ขี้ยังใหญ่เป็นกองไม่เข้าครับ แต่ผมตอนผมมาดักมันหลังฝนตกครับฝนหยุดแล้ว หืมขี้ใหญ่มากครับไม่เข้าเอ๊ะหรือมันไปเข้ากับอื่นอันไหน ครับอันแรกวืดนะครับ เอาอันที่สองก็วืดครับ นี่ผมดักไว้ซ้ายขวาเลย ใกล้ๆกันกับอันนั้นเกียร์ตรงนู้นนะครับเนี่ยครับหมายไว้ ไม่เข้าเฉยครับโหรอยกัดยี่เลย ขี้เต็มหมดครับขี้ใหญ่ๆงั้นเลยโอ้ หนูไม่ออกหรือไงครับมันหนาวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ยังไม่มานะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ เอาอันนี้ก็ไม่โดนครับ รอยกัดรอยคุย นี่ครับ เอ๊หนูไม่ออกหรือไงครับเพราะมันหลังฝนตกด้วยไม่แน่ใจ อืม เอาแล้วเปิดหัวมาก็วืดหลายอันละ จะหมานไหมเนาะวันนี้ เนี่ยครับหมายป่ามันหญ้าล้มรกๆเลยครับอย่างรกอ่ะ นี่ครับอันต่อไป อ้าว เรียบร้อยครับก้านคอใส่สวยอีกแล้ว หนูป่านนี้รุ่นเดียวกันหมดเลยครับเอาแล้วเอาแล้วเต็มแรกมาแล้วครับ เห็นกัดหญ้าเป็นทางแล้วครับผมสอดเข้าไปข้างในนู่น อืม ครับหนึ่งไม้ก็ไม่แห้วแล้ว โอ้ใหญ่อยู่ครับ ก้านคอเต็มๆครับ เอาแล้วเอาแล้วทำงานแล้วนึกว่าจะอู้งาน มามันมันครับ นี่ครับคอขาข้างนึงยังไงก็ไม่หลุดอย่างเงี้ย มามันมันครับสวยๆ นะครับ มาแล้ววันนี้ไม่แห้วแล้วครับไปลุ้นครับจะมีแต้มต่อไปหรือเปล่า เดี๋ยวแล้วมาแล้ว นะครับ รอยคุยกกมัน มีหลายรุ่นเลยครับดูจากขนาดของขี้แล้ว ไม่รู้หนูอะไรเป็นหนูอะไรเต็มเลยครับ มีตัวแน่ครับ อือหือนี่ครับคุยเมื่อคืนเลยหลังผมดัก คุยเมื่อคืนเลยครับนี่ขาวๆหัวมันขาวๆเลย เอี่ยมๆนะเป็นเช้ามืดเลยครับเนี่ยยังไม่แห้งเลย โอ้โหหยามกันเหลือเกินอย่างนี้ต้องมาซ้ำครับ อืม ครับอาจจะสั่นหน่อยนะครับขออภัยไม่ได้มีขากล้องอะไรครับ ใช้มืออย่างเดียวเลย มือใหม่หัดทำคลิปครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไปครับรับชมกันต่อไป เฮ้ยจะหมานไหมเนาะ หวังว่าจะหมานครับ อ้าว อันนี้เอี่ยมช่อง อ้าวมันเป็นพงออกมาตรงนู้นผมก็ดักข้างหน้ามาเลย ไม่โดนตัวนะครับอันนี้ ไปครับลุ้นอันต่อไปครับ นี่ครับรอยคุยตลอดทางเลยครับอย่างเงี้ยมีตัวแน่ครับนี่ก็คุยใหม่ๆครับ ขี้เบลเริ่มเลย มันรกอะครับ อ้าวเรียบร้อยครับดำมืด โอ้โหตัวนี้ไซส์สวยครับ เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยบอกแผง อืมนี่ครับ ผมดักตรงนู้น แหวกแหวกดักไว้ มันมีเข้าออกนะครับมันวิ่งสองทางเลย โอ้โหตัวนี้เป็นโลใช่ไหมครับ เอาแล้วเอาแล้ว อือเอาละครับเพิ่งเจอนะครับไซส์ใหญ่ เจอแต่รุ่นๆมาหลายวันแล้วครับ อู้ นี่ครับผมดักตรงนู้นน่ะ ดักถอยไปนู้นแหวกมันทางนู้นมันมาได้ครับนู่นโอ้ฟองน้ำผมก็เด็นไปนู่นเลย นี่ครับกระเด็นมานี่ ผมดักถอยหลังมานี่มันเข้าได้สองทางครับ โอ้วันวันนี้มันมาเข้าฝั่งนี้ นี่ครับรอยกัดเมื่อคืนเลยเรียบร้อยครับ หืมใหญ่ครับ นึกว่าฝน ฝนมันตกนะครับหลังฝนหยุดผมนึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้วเห็นวุ่นมาหลายอัน ฟันเหลืองต่อยแล้วครับโอ้โหใหญ่ครับอันนี้เกือบโลแล้วครับ มันมันมันนี่ครับมือ สี่นิ้วไม่มิดอะครับห้านิ้วไม่มิด หลังแข็งโป๊แล้วครับมัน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 มาแล้วมาแล้ว เต็มสองมาแล้วครับ มัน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  อ๋อ ดีใจครับ นี่ครับมันเป็นรอยเขาที่เขาแท็กร่องมันนะครับ นี่ครับมันไล่คุยให้ลื่นเลย ไม่รู้หนูเล็กหนูใหญ่มั้งครับ อันนี้ไม่โดนนะครับ เนี่ยครับดูโอ้โหสารพัดเลยขี้ยังใหญ่ครับเท่านิ้วก้อย ตัวไม่ออกนะครับ อันนี้วุดครับ นี่ครับมันทางมันพิงไปซ้ายขวาผมไม่รู้จะยังไงผมก็พิงไว้อย่างเงี้ยนะครับเผื่อมันมาคุยมันแล้วเจอ ก็ได้จ้ากันเลย อันนี้ไม่จ้าครับอันนี้วืด ไปครับ วันนี้ไม่แห้วแล้วครับดูว่าจะมีแต้มต่อไปหรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้ว นะครับก็เถิบมาเมื่อกี้ ดักในข้างป่ามัน แปดหลังได้สองตัวครับไซส์สวย นี่ครับมาดักข้างทางเขานั่นมันแล้วตอนแรกลกมอไซค์ไปไม่ได้เลยครับนี่ อันนี้มันลอยรถอีตุกรถแชมป์เหยียบลาบ เลยเอามอไซค์เข้าไปได้แต่เข้าไปไม่สุดครับ เราขุดมันไหมครับมาดูครับหลังแรก นี่ครับหมายไว้ อ้าว กลับหายครับ มุดไปไหนเนี่ย แต่สายยังอยู่ครับไม่กลัว เอาได้ตัวครับโอ้ย ได้ตัวครับ โอ้สายสวยครับเนี่ยครับดักไว้เป็นโพรงแหวกๆเห็นมันรอยกัดหญ้า อันนี้ หนูท้องขาวหรือเปล่าครับ แต่มันตัวใหญ่ครับ สายสวยอยู่ครับมาแล้วมาแล้วแต้มแรกครับ มาแล้วมาแล้วไปครับ อันต่อไปใกล้ๆกัน อืมอันนี้เงียบ เงียบจิรี่เลยครับ ขี้ใหม่ๆเลยไม่กัด ไม่เข้าครับอันนี้ ครับ อ่าอันนี้ ยังไง โอ้โหอันนี้ไม่โดนนะครับ ครับเยี่ยมเลย ยาร้อยกัดมันเป็นทางลงมาครับผมเลยดักไว้ อันนี้ฟาวนะครับ อันนี้ดักไว้ใกล้ๆกันเลย อันนี้น่ากินมากครับเป็นเป็นโพรงมานี่ รอยกัดหญ้ารอยขี้ใหม่ๆนะครับไม่เข้าครับ หรือหนูมันตื่นไม่รู้ครับเนี่ยครับเขาดันหญ้าดันอะไรหลบทางเขา ไม่เข้านะครับอันนี้ ฝั่งตรงข้ามเป็นป่ามัน โลกๆเหมือนกันครับแต่ยังไม่ได้เดินเดินยากครับต้องใช้เวลากว่าจะหาหมายกว่าจะดัก มืดก่อนตลอดครับต้องมาเดินดูหมายไว้ก่อน ครับอันต่อไปครับ จะหมานไม่หมาน อ้าวอันนี้ดำมืดครับเอาแล้ว มาแล้วครับ ดักข้างๆเลยครับนี่เราก็ดันนาไว้เนี่ยครับดันทางไว้ นิ่มๆเลยครับนึกว่าไม่โดนนะดาวสายไม่ตึง อุ้ยสายสวยด้วยครับ มืดครับ นึกว่าเห็นหัวนึกว่าไม่ใหญ่ครับ สายสวยครับเอาอีกแล้ว บักแผง อือบักแผงครับ โอ้ยหลัง นะครับ การคอเต็มๆครับ ใหญ่ครับ เอาแล้วเอาแล้วไซส์สวยครับวันนี้ มานมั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 นครับ การคออย่างนี้ไม่มีหลุดครับ อ่าหมานครับวันนี้ นึกว่าจะไม่เข้าจะแล้วเมื่อวานฝนตกด้วย ครับยังดีครับ ไปครับลุ้นอันต่อไปจะมีแต้มต่อไปหรือเปล่าหมานนะครับวันนี้ อันนี้โดนไหม อันนี้ไม่โดนครับเงียบใกล้อันเมื่อกี้เลยครับที่ได้ตัวใหญ่ สงสัยทางเดียวกันมั้งครับผมดักเผื่อไว้ครับ ดักพลาดอันได้อันก็ยังดีครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าบางทีอาจจะหนูชุ้มก็ได้ครับแล้วทางมันใกล้กัน พี่ๆท่านใดดักห่างจากหลังแรกเท่าไหร่คอมเมนต์ได้เลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางทีมันทางมันมั่วกันหมดครับ เนี่ยครับ มันกอเดียวกันนะ ผมก็ดักไว้ มันรกครับผมไม่รู้ว่าทางเดียวกันหรือเปล่าแหวกแหวกเจอนะครับมันห่างกันประมาณ สองสามเมตรนะครับ นี่ไม่โดนนะครับ นี่ครับพี่ยังใหญ่เลย เจอมันเหมาะๆผมก็เอาเลย <laughs> ไม่รู้ว่าทางเดียวกันตัวเดียวกันหรือเปล่า เผื่อฟุกครับเผื่อได้ใกล้ๆกันได้อันละตัวก็แจ่มเลยครับ ดูอันนี้อันนี้โอ้โหอันนี้ขาวมาแต่ไกลเลยครับ บุดครับ นี่ครับรอยกัดรอยเป็นโพรงเดินมาครับ ไม่โดนนะครับ ต้องใส่กอนี้ตัวเดียวเมื่อกี้นะมั้งครับ <laughs> ไม่แน่ใจครับ ไปครับดูอันต่อไป หวังว่าจะมีแต้มครับจะหมดละ หญ้ารกๆเลย เนี่ยครับเละเลยคุย เนี่ยครับตลอดทางเลยในร่อง เป็นร่อง ร่องติด คะนาที่ติดถนนที่มันเป็น ข้างป่ามันนะครับเวลาน้ำมันไหลร่องมันมามันก็มารวม เนี่ยครับใหม่ๆเลยนี่ เนี่ยครับทางลงจากข้างบนมั้งเนี่ย จะได้ตัวหรือเปล่าครับ เนี่ยรอยคุยโอ้โหคุยยังใหญ่อะ หนูหนูผมว่าน่าจะตัวใหญ่อะ คุยสะเลยครับ ดักไปนี่อีกหลังครับ เนี่ยครับรอยคุยไม่เข้านะครับ โอ้โหคุยเยอะมากอะ ไม่โดนนะครับ อันนี้ก็ไม่โดนนะครับ ครับรอยวิ่งซ้ายขวาเต็มเลย ไม่โดนนะครับหมดตัวแล้วมั้งหรือไม่มันก็ย้ายไปที่อื่นหรือยังไงไม่รู้ครับไม่เห็นมีใครมาหมายไม่มีรอยคนเดินดักเลยนะครับ ไม่รู้ตัวไปไหนหรือมันไม่ออกก็ไม่รู้นะครับเมื่อวานฝนตกด้วย เนี่ยครับป่ารกๆเลยป่ามัน มันจะล้างหรือไงไม่รู้ครับมันไม่ค่อยโต หมายก็หายากครับนาปังเขาก็เกี่ยวจะหมดละ คนก็ไปดักแต่ในนาป่าอ้อยนี่ก็เดินให้ลื่นเลยครับ ผมก็หนีเข้าป่าหญ้ามั่งอะไรมั่ง มันพอได้ตัวครับ แต่นี้ไม่ติดนะครับไปดูรุ่นหลังสุดท้ายครับว่าจะได้หรือเปล่า เนี่ยคุย เอ๊ะมันใช่หนูหรือเปล่าอย่างเงี้ย นะครับรอยจกเมื่อคืนเลยเนี่ยก็หลังผมดักนี่ เนี่ยครับ ผมดักไว้นี่ ไม่โดนนะครับ นะครับรอยคุยตลอดแนวเลย ไม่โดนนะครับหลังสุดท้าย ครับไปดูผลงานรวมกัน ครับสรุปผลงานวันนี้ครับนี่ครับ ได้ปลาแผงมาสองตัวใหญ่ครับเนี่ยเกือบโลแหละผมว่า แล้วก็ได้รุ่นๆมาสามตัวครับ